เดินออกบ้านนี่แฟนคลับเต็มหน้าบ้านแล้ว เดินมาคนรู้จักเต็มทักหมดเลย พอไปเต้นก็แบบไม่มีความสุขแบบเหมือนโดนกดดันตลอดเวลาทำไม่ได้สักที ผมทำให้แม่เห็นเลยครับว่าที่ผมทำอยู่ตรงเนี้ย ผมทำแล้วมันมีความสุข แล้วผมสามารถทำมันได้ ผมไม่อยากให้แม่เสียใจอีก สวัสดีค่ะชื่อตุลครับ นายณัฐพงษ์วงศ์คำครับ อายุ สิบหก ปีครับ ตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่กำลังขึ้นม ห้า ที เอส ที หนึ่งหนึ่ง
หมาหรือแมว
แมว
ภูเขาหรือทะเล
ภูเขา
แม่เรียกเราว่าอะไร
ลูก
สีที่ชอบ
สีม่วง
introvert extrovert
Extrovert
ดูหนังหรือฟังเพลง
ฟังเพลง
แนวเพลงที่ชอบ
อาร์ แอนด์ บี
เยอะหรือน้อย
เยอะ
กลางวันหรือกลางคืน
กลางคืน
ร้อนหรือหนาว
หนาว รู้สึกผมเป็นคนที่มี energy เยอะ พอสมควร ผมก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเต็มพอสมควรเต็มกับเกินเลยมันก็เลยเยอะ
แสดงว่าเราเป็น extrovert ที่มีพลังล้นเหลือ
ใช่ครับ ผมชอบเข้าสังคม มันสนุกดี
<laughs>
ความสุขของผมคงเป็นการที่ว่าเราได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วแบบเราสนุกกับมัน ถึงเราจะเศร้าแต่มันก็ทำให้เราอะมีความสุขแล้วก็โอเคกับมันครับ
เช่นอะไรบ้าง
เช่น เอ่อครั้งหนึ่งครับตอนช่วงประมาณมัธยมจะขึ้นม สี่นี่แหละครับ ก็ผมเป็นเด็ก cover ใช่ไหมผมก็เต้นตอนนั้นอยู่ประมาณม สามเทอมสองช่วงนั้นผมเต้นหนักมาก ผมไปแข่ง ทู บี แล้วช่วงนั้นผมทำให้เกรดผมตกแล้วแม่แม่แบบเสียใจมากๆแบบ drop กลัวแบบลูกจะขึ้นม สี่ได้ไหม ช่วงนั้นก็ ก่อนที่จะสอบขึ้นม สี่ตอนนั้นก็ ผมคุยกับแม่ว่า ผมจะตั้งใจให้แม่เออท้าตัวเองเลยว่า จะไปติวแค่หนึ่งอาทิตย์สุดท้ายก่อนสอบ แล้วจะเอาห้องนี้ให้ได้ ช่วงนั้นผมไม่ได้จับโทรศัพท์เลยไม่เล่นเกมเลยหนึ่งอาทิตย์ทำให้แม่เต็มที่ ผมไม่อยากให้แม่เสียใจอีกได้ตามที่ตัวเองหวังครับ ก็สอบได้ ปกติผมเป็นคนร้องเพลงตั้งแต่เด็กแล้วครับ ชอบร้องเพลง ใช่
ร้องกับเต้นเราเราทำอะไรกันก่อน
ผมชอบร้องครับ
อ่าชอบร้องก็คือร้องมาก่อนหน้านี้
ใช่ ใช่คือร้องเล่นๆตั้งแต่เด็กแล้ว เพิ่งมาเคยเรียนร้องเพลงได้สามชั่วโมงเองครับสามสี่ชั่วโมง ผมก็เป็นนักร้องวงประจำโรงเรียนเลย สิ่งที่ตรงข้ามกับมันครับ คือสิ่งที่เราทำไปแล้วเราไม่ชอบฝืนทำมันไป แต่ก็ ทำไม่ได้สักที อันนี้คือสิ่งที่ไม่ชอบจริงๆ
เช่นอะไรลองลองลอง
ทางบ้านคือจริง ๆ เขาอยากให้ผมไปเรียน ด้านแพทย์ครับ การแพทย์ อยากให้เป็นหมออะไรอย่างงี้ ไม่มี energy ในการทำงาน พอไปเต้นก็แบบไม่มีความสุขแบบเหมือนโดนกดดันตลอดเวลา ผมทำให้แม่เห็นเลยครับว่าที่ผมทำอยู่ตรงเนี้ย ผมทำแล้วมันมีความสุข แล้วผมสามารถทำมันได้ดีกว่าตรงนั้น ผมเคยเปิดใจคุยกับแม่ว่า ถ้าผมทำตรงนี้ได้ดีกว่า สิ่งที่แม่อยากให้ผมทำแม่ควรสนับสนุนผมในด้านที่ผมถนัด เพราะผมทำไปแล้วผมมีความสุข มันสามารถเป็นอาชีพได้หมดเลย มันสามารถหาเงินได้เหมือนกัน เราไม่จำเป็นต้องทำสิ่งที่ไม่ถนัดหรือไม่ชอบครับ ก็จนทุกวันนี้ครอบครัวก็ยอมรับก็สนับสนุนเต็มที่แล้วครับ ผมกลัวผี
กลัวผีตอนนี้ยังกลัวไหม
ใช่ กลัวยังกลัวอยู่อ่ะสมมติเดินผ่านป่าตอนกลางคืนอะไรเงี้ยแบบขับรถผ่านป่ามืดๆอะไรเงี้ยอันนั้นจะกลัวถ้าแบบ
อ่า
อยู่เฉยๆมืดๆแบบไม่มีอะไรเลยแบบไม่มีสิ่งรอบข้างแต่มืดๆอ่ะผมไม่กลัว ดังแล้วตอนนั้นอ่ะเดินออกบ้านนี่แฟนคลับเต็มหน้าบ้านแล้ว คือเป็นตัวของเราที่ไม่เหมือนคนอื่นผมรู้สึกว่าที่แตกต่างจากทุกคนผมรู้สึกก็คือเสียงของผมว่าเสียงของผมมีเสน่ห์เพราะว่าผมเป็นคนที่ที่เสียงขึ้นจมูกมันจะขึ้นนาสิกตลอดเวลา
อ่าฮะ
อ่าผมก็เลยรู้สึกว่า เสียงแบบนี้มันพิเศษมันเป็นเอกลักษณ์มันหายากไปดูนักร้องหลายคนแล้วก็ส่วนมากไม่ค่อยมีคนที่เสียงเป็นแบบนี้ อย่างแรกก็อยากบอกครอบครัวก่อนครับว่าขอบคุณคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายที่เลี้ยงผมมาให้ผมได้ทำสิ่งที่ผมอยากทำแล้วก็สนับสนุนผมนะครับจนผมมาถึงตอนนี้ก็ หวังว่าจะได้ตอบแทนครอบครัวทุกคนนะครับ แล้วก็ ฝากถึงคนทางบ้านนะครับว่าขอบคุณมากๆที่คอยเป็นกำลังใจให้ตุลนะครับ ผมอยากให้ทุกคนอ่ะตั้งใจแล้วก็ลองทำในสิ่งที่เราอยากทำก่อนครอบครัวจะสนับสนุนไม่สนับสนุนก็ ให้ลองเปิดใจทำมันอย่าไปกลัวว่าเราจะทำไม่ได้ต้องมั่นใจเหมือนผม
ก็ขอบคุณน้องตุลนะครับ
ครับขอบคุณครับ ผมอยากให้ทุกคนอ่ะตั้งใจแล้วก็ลองทำในสิ่งที่เราอยากทำก่อนอย่าไปกลัวว่าเราจะทำไม่ได้ไม่จำเป็นต้องทำสิ่งที่ไม่ถนัดหรือไม่ชอบคือเป็นตัวของเราที่ไม่เหมือนคนอื่น